ทุกระบบจบที่บังหนวดบังหนวดบอกทำให้ดูและจำอย่านำไปใช้ครับ วิธีนี้ครับผลิตกากเพชรใช้เอง หรือผลิตโดยเทคนิคของอบังไม่เห็นจะยากเลย ใครไม่มีกากเพชรก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะฮะขั้นแรกก็ขอแค่คุณมีจาระบีก็จาระบีมาแล้วฮะแล้วผสมกับทรายละเอียดฮะก็เอามาผสมกันก่อนฮะให้มันเข้ากันก่อนแล้วก็สามารถขัดได้ทุกอย่างเลยฮะบังบอกวิธีนี้บังจะขัดคาบูฮะขัดตรงที่คันเร่งคาบูหรือลกลูกลอยฮะเพื่อให้มันลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดหรือไม่เพื่อให้มันสะอาดขึ้นนะฮะขัดไม่ยากบังบอกกากเพชรใช้เองกากเพชรที่ทำเองใช้เองไม่เห็นจะยากเลยบังบอกก็หลักการง่ายๆครับขอแค่คุณมีจาระบีแล้วก็ผสมกับทรายละเอียดฮะถ้าอยากให้ขัดแบบละเอียดยิบคุณต้องบดทรายให้ละเอียดก่อนฮะแล้วก็มาผสมกับจาระบี แค่นี้คุณก็จะได้กากเพชรแบบบ้านๆมาใช้งานกันได้ยาวๆกันเลยฮะแต่ถ้าสนใจกากเพชรหรือจาระบีก็จิ้มที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลยนะครับผมมีขายครับรับประกันของแท้จาก Shopee แน่นอนเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำได้เรื่องซ่อมเรื่องเล็กเรื่องเป็นและเรื่องใหญ่ทุกระบบจบที่บัง
Okay.